ต้นถั่วฝักยาวของเราก็เริ่มโตแล้วนะคะ ภาษาเขมรก็คือដើមស្នែកจ้า ស្នែកផ្លែវែង อันนี้ก็จะมาให้ชมตอนบรรยากาศตอนถางหญ้าออกนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นการดึงหญ้าออก แล้วจะมีหัวของหญ้าด้วยอยู่ในดินนะคะ ต้องเอาออกให้หมดจ้า វានឹងកើតស្មៅមើមណា ស្មៅមើមអាក្ដេលក្ដុលណា នៅក្នុងដីណា ឯងក៏ជ្រះផងឬចេញណា បើចោះវាចេញមិនម៉ត់ ก็เลยគុយជ្រះ គុយក្រក គុយក្រក សឹមតាំងរួចក៏ឈឺចង្កេះเด้อ គុយទៅគុយមកក៏បែអើតមុខអើតក្រោយ មើលអាតូននេះវាក៏មកកួនទៀត เวลาพากย์เสียงนะ <laughs> นี่ก็ជ្រះទៅวนไปวนมา ถางหญ้าวนไปวนมาอยู่นี่แหละ กว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานหน่อย ก็หันซ้ายหันขวา เดี๋ยวอีกสักพักก็มีลมแรง โอ้ ខ្យល់ខ្លាំងណាស់ នេះទៀតមកគ្រូនេះ យ៉ាងកណងភ្លៀងមកណោះ នេះខ្យល់ខ្លាំង មេឃមកខ្មៅងឹតเลย វាក៏បែរមុខបែរក្រោយ จะเอาថាក្មីទិនឲ្យភ្លៀងក៏เลย นี่ก็มีลมแรง ฝนตก ฝนก็ยังไม่ตกนะ แต่ว่ามีลมแรงมากเนี่ย ลมแรงแบบสุดๆ เลยเนี่ย จนสังกะสีพรึ้งๆ เลยนะ สังกะสีจะระเบิดหนีไปเลย ฉันก็นั่งถางหญ้าไปว่าอย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งตกมาเลยเด้อ เอาให้เสร็จตรงนี้ก่อน เลยถางๆ ไปดูลมแรงมาอย่างแรงเลยเนี่ย แล้วก็กลัวว่าลูกอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ย เล่นอยู่คนเดียวในบ้านเนี่ย ก็เลยว่าลมแรงฉันจะหยุดก่อนดีไหม ก็เลยว่า เออ เอาอีกหน่อย เออ ถางๆ ไปแป๊บหนึ่ง โอ้ย ลมก็ยิ่งแรงเนาะ แรงดูจากต้นไม้ใบไม้เลยเมื่อกี้ อันนี้ก็เปลี่ยนฉากใหม่มารดน้ำ ดึงสายยางรดเลยนะ เอารดให้ชุ่มๆ ให้ทั่วเลยจ้า นี่ บรรยากาศฝั่งทางนู้นจะมีต้นผักบุ้งแล้วก็ต้นถั่วฝักยาวเพิ่งจะลงนะคะ นี่ก็รดต้นถั่วจ้า ถั่วฝักยาวจ้า ដើមស្នែក ស្នែកផ្លែវែងเด้อ นี่ដើមស្នែក นี่คือស្រោចสายยางเลยเด้อ อันนี้ก็គុយស្រោចទៀត โอ้ ឈរស្រោច គុយស្រោច ยืนรดนั่งรดเด้อ นี่รดไปรดมา เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมาถอนหญ้าริมๆ ขอบซะหน่อย ยี่มองไปก็ไม่เห็นมีหญ้าเลย เธอมานั่งถอนเอาอะไรเนาะ นี่ฉันก็ถอนหญ้าไปอย่างนั้นแหละ หญ้ามันขึ้นน้อยๆ เนาะ ฉันก็หางานทำไปเนี่ย ฉันไม่ได้ว่างเด้อ ฉันก็ทำอยู่เรื่อย นี่ ถอนหญ้าก็ดอกស្មៅนี่ ดอกទៅดอกមកក៏ឈរដកក្រក ដកក្រក អានេះក៏កាន់បួមករត់អុយទៀត។